ในเช้าวันนี้เองพวกเราชาวพรรคชาติไทยพัฒนานะครับต้องขอบคุณทางพรรคเพื่อไทยนะครับที่ได้ให้เกียรติส่งไมตรีจิตนะครับส่งเทียบเชิญมายังกับพวกเราชาวพรรคชาติไทยพัฒนาหลังจากที่เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนั้นพวกเราได้ไปพูดคุยหารือถึงแนวทางนะครับแล้วก็จุดยืนของพรรคชาติไทยพัฒนา หลังจากที่ได้มีการคุยกันวันนั้นแล้วการได้รับเทียบเชิญในวันนี้นะครับก็แสดงให้เห็นถึงการที่พรรคเพื่อไทยและพรรคชาติไทยพัฒนานั้น มีแนวคิดมีแนวนโยบายมีทัศนคติในหลายๆเรื่องที่ไปในทิศทางเดียวกันนะครับแล้วก็สามารถทำงานด้วยกันนะครับน่าจะเป็นผลดีกับประเทศที่สุด ดังนั้นวันนี้เองพวกเราชาวชาติไทยพัฒนาก็ต้องขอขอบคุณครับทางพรรคเพื่อไทยที่ได้ส่งสารเชิญมานะครับและพอมีแนวนโยบายแนวคิดแนวทัศนคติต่างๆที่ตรงกันนั้นเราก็ยินดีครับที่จะตอบรับคำเชื้อเชิญของพรรคเพื่อไทยในการเข้าร่วมนะครับในการที่จะทำงานในฐานะเป็นพรรคร่วมรัฐบาล และเมื่อถึงเวลานั้นแล้วก็เชื่อมั่นอีกเช่นกันครับในศักยภาพของพรรคเพื่อไทยในการที่จะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเพื่อที่จะสร้างความมั่นคงนะครับแล้วก็การเดินหน้าของเศรษฐกิจและอีกหลายๆมิติของประเทศไทยไปข้างหน้าทางพวกเราชาวชาติไทยพัฒนาก็ขอขอบคุณครับทางพรรคเพื่อไทยที่ได้ส่งเทียบเชิญมาในเช้าวันนี้ครับขอบคุณครับ
ครับ ต้องขอบคุณท่านหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนานะครับ ก็ ต่อไปก็เป็นคำแถลงนะครับของ หัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
พี่ๆน้องๆสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับ ผมนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว ในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทย พร้อมกับ ตัวแทนนะครับซึ่งประกอบด้วยท่านรองหัวหน้าพรรคภูมิธรรมเวชยชัยท่านเลขาธิการพรรค ในนามของมวลสมาชิกพรรคเพื่อไทยทั้งหมดวันนี้ต้องขอบพระคุณท่านหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนานะครับท่านวราวุธศิลปอาชา และท่าน ผู้อำนวยการพรรค ท่านประภัสร์โพธสุธนในฐานะตัวแทนของพรรคชาติไทยพัฒนา ที่ได้ตอบรับคำเชิญของพรรคเพื่อไทยในฐานะที่เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล เข้ามาร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลนะครับต้องขอขอบพระคุณยิ่งนะครับสำหรับคำตอบรับ ผม จะขออนุญาต พี่ๆน้องๆสื่อมวลชนอ่านคำแถลงการนะครับ เพื่อจะได้มีถ้อยคำที่ชัดเจนในการสื่อสาร คำแถลงจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยและพรรคชาติไทยพัฒนา พรรคเพื่อไทยได้รวบรวมเสียงในการจัดตั้งรัฐบาลเพิ่มเติมขึ้นในวันนี้ โดยได้รับการสนับสนุนจากพรรคชาติไทยพัฒนา ต้องขอขอบคุณท่านหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาและทางสมาชิกพรรคเป็นอย่างสูงยิ่งนะครับ ในสถานการณ์ของประเทศขณะนี้นะครับ เรามีวิกฤตสามวิกฤต ถ้าไม่ได้รับการแก้ไขปัญหาก็ยิ่งจะก่อวิกฤตมากขึ้นนั่นคือหนึ่ง วิกฤตเรื่องของรัฐธรรมนูญ สอง วิกฤตทางด้านเศรษฐกิจปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชนและสามวิกฤตเรื่องความขัดแย้งแบ่งฝักแบ่งฝ่ายในสังคม
มีบานเย็น
พรรคเพื่อไทยและพรรคชาติไทยพัฒนา จะจับมือกันคลี่คลายปัญหาของประเทศในครั้งนี้
แดงรวมกับชมพู
โดยการ
ชาติไทยกับชมพู
มีส่วนร่วมของทุกคนทุกกลุ่มทุกพรรคทุกฝ่าย ทั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากพรรคการเมืองต่างๆและ สมาชิกวุฒิสภา เพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีและจัดตั้งรัฐบาลให้สำเร็จสามารถบริหารประเทศนำไปสู่การเร่งแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้อย่างรวดเร็ว การประวิงเวลาออกไปยิ่งทำให้เกิดความเสียหายยิ่งขึ้น การจัดตั้งรัฐบาลได้เร็วเท่าไหร่ จะยิ่งแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้รวดเร็วมากขึ้นเท่านั้น เรายืนยันจะทำงานการเมืองอย่างสร้างสรรค์โดยเฉพาะในสถานการณ์การเมืองที่มีความเป็นพิเศษ ดังนั้น การที่จะแก้วิกฤตในครั้งนี้ จำเป็นต้องสลายขั้วการเมือง เลิกการแบ่งฝักแบ่งฝ่าย ดึงความร่วมมือจากทุกพรรคทุกฝ่าย เพื่อนำรัฐธรรมนูญออกจากวิกฤต เพื่อนำประชาชนให้พ้นทุกข์เพื่อสร้างความสามัคคีสมานฉันท์โดยถือเป็นวาระของประเทศ เราขอวิงวอนไปยังพี่น้องประชาชน ให้มีความมั่นใจในพรรคเพื่อไทยและ พรรคชาติไทยพัฒนาและพรรคการเมืองต่างๆที่มาร่วมในการจัดตั้งรัฐบาล ขอแรงใจที่สนับสนุนในการจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้เพื่อที่เราจะได้ร่วมกัน ฝ่าวิกฤตเพื่อให้ประเทศเดินหน้าต่อไปได้และเกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชน เราหวังจะเห็นความสามัคคีของทุกฝ่ายในประเทศ เพื่อช่วยกันแก้ไขเปลี่ยนแปลงให้สังคมไทยกลับคืนสู่สถานการณ์ปกติโดยเร็ววัน ขอกราบขอบพระคุณครับ
เชิญคำถามพี่น้องสื่อมวลชนครับ อ๋อ คนละคำถามนะครับ เชิญเลยครับด้านด้านขวามือครับ
ขออนุญาตถามท่านหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาค่ะคุณวราวุธค่ะว่ากรณีที่พรรคเพื่อไทยไปเชิญเสียงพรรคก้าวไกล ทั้งที่ก่อนหน้านี้ห้าพรรคร่วมเขาก็กังวลว่าจะมาร่วมรัฐบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรากังวลไหมคะว่าจะเป็นปัญหาในการเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลในอนาคต
ผมคิดว่าการที่แต่ละพรรคนะครับได้ แสดงเจตจำนงทำงานร่วมกันแล้วก็เป็นหน้าที่ของทุกๆพรรคนะครับที่จะต้องมาช่วยกันหาคะแนนเสียงในการที่จะโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีให้ได้เกิน สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียงนะครับในการที่จะโหวตในอาทิตย์หน้านี้ดังนั้นก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละพรรคไม่ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยหรือวันนี้พอพรรคชาติไทยพัฒนาเราตอบรับคำเชิญของพรรคเพื่อไทยแล้วเราเองก็ต้องพยายามช่วยกันนะครับหาคะแนนเสียงเพื่อที่จะได้ช่วยกันโหวตแล้วก็ทำให้เกิดการจัดตั้งรัฐบาลได้ในโอกาสแรกให้เร็วที่สุดนะครับดังนั้นไม่น่าจะเป็นปัญหานะครับ
ครับมีไหมครับ ไม่มีนะเอาเชิญครับเชิญครับ
ตอนนี้มีสวบางส่วนค่ะพี่หมอชลน่านกำลังเหมือนเริ่มที่จะพูดถึงเรื่องของการที่เราไปขอเสียงสนับสนุนจากพรรคก้าวไกลอะค่ะว่าเหมือนจะเป็นการหลอกในเรื่องของการว่าให้ถอยไปเป็นฝ่ายค้านปลอมๆหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับคำถาม เรื่องข้อกังวลของสวบางส่วนที่เห็นว่าพรรคเพื่อไทยเองนะครับได้ไปพูดคุยกับพรรคก้าวไกล แล้วจะมีความกังวลว่า จะมีการดึงเข้ามาร่วมรัฐบาลในช่วงหลังเนี่ยผมกลับเรียนด้วยความเคารพยิ่งนะครับ เรากับพรรคก้าวไกลเนี่ยพยายามที่จะจัดตั้งรัฐบาลร่วมกัน โดยมีพรรคก้าวไกลเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ผลการทำหน้าที่ของพวกเราในนามแปดพรรคร่วมสามร้อยสิบสองเสียงทุกท่านทราบอยู่นะครับว่า ไม่ประสบผลสำเร็จ ได้รับการ ไม่ได้รับการสนับสนุนจาก เสียงในรัฐสภา พรรคเพื่อไทยได้รับการส่งมอบจากพรรคก้าวไกลให้มาเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลภายใต้เงื่อนไขของ แปดพรรคสามร้อยสิบสองเสียง เอ็ม โอ ยู เดิมนะครับเราพยายามอย่างถึงที่สุดนะครับ ถึงที่สุดที่จะขอคะแนนจากทุกภาคทุกฝ่าย เพราะในสามร้อยสิบสองมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ถ้าเราเดินทางเดิมนะครับเราก็ได้มาแค่สามร้อยยี่สิบสี่คงไม่มากกว่านั้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็ต้องหาความร่วมมือจากทุกพรรคทุกฝ่ายนะครับ จากการที่เราไปสอบถาม ไม่ว่าจะเป็นรายบุคคลนะครับสมาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกวุฒิสภา และพรรคการเมืองที่เราทำอย่างเปิดเผยนะครับ และเน้นย้ำผมต้องขออนุญาตใช้เวทีนี้กลับเรียนด้วยความเคารพว่าที่เราทำอย่างเปิดเผยเนี่ย เพื่อเราต้องการคำตอบที่เปิดเผยว่า ทำไม เขาถึงไม่ลงคะแนนให้กรณีที่เราจัดตั้งรัฐบาลร่วมกับพรรคก้าวไกล คำตอบชัดครับ คำตอบชัดไม่ว่าจะมีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองจะแก้ไขไม่แก้ไข หรือไม่เนี่ยสี่พรรคการเมืองตอบชัดว่าไม่สามารถร่วมรัฐบาลได้ ไม่สามารถลงคะแนนให้ได้ มีเพียงหนึ่งพรรคการเมืองเท่านั้นเองครับ ที่บอกว่าถ้ามีการปลดล็อกเงื่อนไข ไม่แตะต้องไม่แก้ไข ประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยเขาสามารถเข้าร่วมรัฐบาลได้ นี่คือคำตอบที่ชัดมาก เราเองก็มีความจำเป็นนะครับที่จะต้องหาคะแนน หาเสียงเพิ่มจากพรรคอื่นภายใต้เงื่อนไขว่า ถ้ามีพรรคก้าวไกลอยู่ร่วมการจัดตั้งรัฐบาลจะไม่ได้คะแนน การบริหารจัดการในเรื่องนี้เนี่ย เราเองจำยอมที่จะต้องทำนะครับ จำยอมที่จะต้องทำ เราไม่เคยเกลียดพรรคก้าวไกล เราไม่เคยปฏิเสธแต่ปฏิเสธเสียงพี่น้องประชาชนที่ให้มา แต่สถานการณ์อย่างนี้ถ้าพรรคเพื่อไทยไม่เดินหน้าทำอะไรเลยเนี่ยปล่อยให้บ้านเมืองมันเป็นอย่างนี้เนี่ยเท่ากับปฏิเสธความรับผิดชอบต่อพี่น้องประชาชนและต่อประเทศชาติบ้านเมือง เพราะฉะนั้นการที่เราจะแสวงหาเสียงเพิ่มเติมขึ้นเนี่ยมันก็เป็นสิทธิ์โดยชอบธรรมที่เราได้รับมอบหมาย ส่วนเรื่องของสวนะครับ ที่มีข้อกังวลเนี่ยหลังจากที่เราเดิน หาเสียงนะครับ ในนามของพรรคเพื่อไทยกับพรรคร่วมอื่นๆที่เราประกาศไปแล้วเนี่ย โดยไม่มีพรรคก้าวไกล การที่เราไปพูดคุยกับทุกพรรคนะครับทุกบุคคลทุกส่วนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นก้าวไกลหรือพรรคใดๆเนี่ยเพื่อขอคะแนนในการ พิจารณามาโหวตนายกรัฐมนตรีนะครับไม่ได้มาจัดตั้งรัฐบาลนะครับ เพราะว่าเราติดล็อกรัฐธรรมนูญวิกฤตรัฐธรรมนูญที่มันมีล็อกอยู่ตรงนี้เนี่ย ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกฝ่ายเราก็พยายามที่จะขอให้ทุกพรรคทุกฝ่ายมามีส่วนร่วม ซึ่งเป็นเอกสิทธิ์นะครับ แต่เราก็พยายามทำหน้าที่ถึงที่สุดเพราะฉะนั้นการเดินทางไปพูดคุยกับทุกพรรค เช่นกรณีพรรคก้าวไกลเมื่อวานเนี่ยเป็นเจตจำนงเพียงเพื่อ ไปสอบถามขอความร่วมมือว่าเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนที่เราจะมาปลดล็อกรัฐธรรมนูญ ในเงื่อนไขของรัฐธรรมนูญนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราเจตนาที่จะทำเราไม่ได้ไปเชิญชวนพรรคก้าวไกลให้มาเป็นพรรคร่วมรัฐบาลไม่มีพันธสัญญาว่าจะต้องเอาพรรคก้าวไกลมาร่วมรัฐบาลหลังจาก นี้เพราะฉะนั้นผมก็เชื่อว่า ความกังวลของสวบางส่วนที่ท่านพูดถึงเนี่ย เราสามารถที่จะตอบคำถามได้โดยพฤติการพฤติกรรมนะครับที่เรากระทำอยู่ขณะนี้และให้ความมั่นใจเขา ให้ความมั่นใจกับทุกภาคส่วนผมก็เชื่อว่าน่าจะได้รับการยอมรับครับ
ผมขออนุญาตนะครับ <coughs> ขออนุญาต เอ่อต้องต้องเรียนว่า <coughs> การไป เมื่อวานนี้เนี่ยไม่ใช่สิ่งผิดปกติที่พรรคเพื่อไทยกำลังดำเนินการ เพราะอย่างที่ท่านหัวหน้าพูดเราไปทุกพรรคทุกฝ่ายทุกคน นะครับ ทั้งสภาผู้แทนราษฎรและทั้งวุฒิสภา เพราะนั่นคือการปฏิบัติที่เป็นจริงที่สะท้อนว่าเราต้องการที่จะสลายขั้วความขัดแย้ง ในทุกพรรคการเมือง แต่เรียนยืนยันได้อย่างหนึ่งว่าการไปเมื่อวานไม่ใช่ไปเชิญพรรคก้าวไกลมาร่วมรัฐบาล เพราะเราชัดเจนอยู่แล้วว่าตั้งแต่ตอนที่เราแยกกันใน เอ็ม โอ ยู พรรคก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านพรรคเรามาร่วมมาตั้งรัฐบาลนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ไปเมื่อวานก็คือการรับฟังความเห็นนะครับ เพื่อที่จะให้การตั้งรัฐบาลครั้งนี้เนี่ย สามารถที่จะสร้างมิติการเมืองใหม่อย่างที่กล่าวไป ก็คือว่า พรรคพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลหรือพรรคฝ่ายรัฐบาลกับพรรคฝ่ายค้านเนี่ย เราอยู่ในสภาเราจะทำงานการเมืองอย่างสร้างสรรค์นะครับ เราไม่ได้คิดว่าถ้าเป็นเพื่อไทยหรือเป็นก้าวไกลหรือเป็นรัฐบาลหรือเป็นฝ่ายค้านแล้วเนี่ยจะต้องทำอะไรที่ตรงกันข้ามเสมอ เราเรียนยืนยันไปแล้ว แล้วก็ได้พูดกับทางพรรคก้าวไกลไปแล้วว่า อะไรที่เป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนเราทำได้ทุกเรื่อง ยกเว้นเรื่องมาตราการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง และเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสถาบันหลักของประเทศ เพราะนั้นจากจุดยืนนี้ที่เราพูดมาตลอดผมไม่เชื่อว่า สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสมาชิกวุฒิสภาหรือกลุ่มองค์กรต่างๆที่เราอยากขอความร่วมมือกัน จะมีปัญหา และอีกประเด็นหนึ่งที่เราได้พูดอย่างชัดเจนก็คือว่า วันนี้เราจัดตั้งการเป็นรัฐบาลในมิติใหม่ ไม่ใช่เอาเรื่องผลประโยชน์ของพรรคการเมืองเป็นที่ตั้งแล้วมาแบ่งแยก แข่งขันในเรื่องที่จะใครจะครองกระทรวงไหน วันนี้สิ่งที่เราต้องการอันดับแรกเลยก็คือการแก้ไขวิกฤตของประเทศ เราขอให้เลือกให้ความไว้วางใจกับพรรคเพื่อไทย และ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย เราจะเป็นแกนนำในการประสานงาน เพราะนั้นจะเห็นว่าทุกพรรคทุกฝ่ายที่เราเชิญมา เขาให้ความไว้วางใจและความเชื่อมั่นว่าทีมงานของพรรคเพื่อไทยนั้นมีคุณสมบัติมีคุณภาพพอที่จะช่วยกัน นำการแก้ไขวิกฤตของประเทศ ขอบคุณครับ
ครับขอเชิญด้านนี้ครับ
เมื่อเมื่อทางเพื่อไทยประกาศจะสลายขั้วครับ ตอนนี้เหลือสามพรรคหลักก็คือประชาธิปัตย์รวมไทยสร้างชาติและก็พลังประชารัฐเนี่ย ทำไมเราถึงไม่เชิญที่จะไปพูดคุยเพื่อดึงมาร่วมรัฐบาลเลยครับเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะการันตีเสียงสวได้เลย
ก็อย่างที่เรียนนะครับ เราไม่ได้ไปเรียนเชิญใครร่วมรัฐบาลชัดเจนทุกอย่าง แต่สิ่งที่เป็นปัญหาอันดับแรกคือเชิญให้มาช่วยกันโหวตให้ความไว้วางใจกับพรรคเพื่อไทย และแกนและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเรา ทุกพรรคเนี่ยเราไปพบหมดแล้วครับ ได้คุยแล้วทั้งหมดทุกกลุ่มแต่ว่ากระบวนการต่างๆที่จะมาสู่ขั้นตอนที่เป็นข้อสรุปก็คงต้องให้มันเป็นไปตามกระบวนการตามกรอบเวลาตามวาระนะครับ
ครับขอเชิญด้านนี้ครับ
ที่คุยกับก้าวไกลเมื่อวานมีความคืบหน้าว่าก้าวไกลเขาจะรับเรื่องของการจะโหวตให้ไหมคะแต่ว่าฟังเสียงจากสสก้าวไกลที่รับฟังประชาชนบอกว่าส่วนใหญ่อาจจะไม่ไม่รับถ้าก้าวไกลไม่โหวตให้เพื่อไทยทำยังไงจะไปคุยกับประชาธิปัตย์พลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติเพื่อขอให้โหวตแบบนี้ด้วยไหมคะ
เราเราได้คุยตั้งแต่เมื่อวานนะครับ และเราก็ได้พูดถึงสถานการณ์พิเศษกับเจตจำนงพรรคเพื่อไทย แล้วเราก็ให้แต่ละฝ่ายที่เราไปคุยทุกฝ่ายเหมือนกันเหมือนกับพรรคก้าวไกลคือให้ไปไต่ตองและคิด เพราะยังมีเวลาในการที่จะโหวตอีกหลายวัน แต่เราบอกแล้วว่าเราไม่หยุดสิ่งที่เรากำลังคิดและการดำเนินการเพราะนั้นเราไม่ได้ต้องการคำตอบรอชัดเจนว่าจะต้องทำหรือไม่ทำวันนี้เราทำคู่ขนานกันไปสิ่งที่เราวางในการดำเนินการพรรคไหนพร้อมเราก็สามารถเปิดได้ทีละพรรคก็จากวันนี้ไปก็ถ้าพรรคไหนพร้อมเราก็ยังเปิดได้ทุกพรรคคุยหมดแล้วฮะแต่ว่าเราไม่ได้ไปคาดคั้นว่าต้องตอบเราอย่างนั้นอย่างนี้ก็คือให้แสดงเจตจำนงแล้วถ้ายังไม่พร้อมก็พิสูจน์ให้เราเห็นในวันที่เลือกนายกรัฐมนตรี
หมายถึงว่าของประชาธิปัตย์พลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติเนี่ยคุยเพื่อขอให้โหวตนายกให้เหมือนที่คุยกับก้าวไกลเหรอคะ
ครับก็คุยสถานการณ์กับคุยเรื่องการโหวตนายกให้ความไว้วางใจเราผมว่าชัดเจนแล้วนะครับที่พูดนี้ชัดเจนทุกพรรคทุกฝ่ายทุกกลุ่ม
ค่ะแล้ว
คงไม่มีคำถามเหล่านี้อีก
แต่ถ้าเรื่องของการรวมในการจัดตั้งรัฐบาลเป็นพรรคอะค่ะจะมีมาเพิ่มอีกไหมคะจากเก้าพรรคที่มี
ก็ อยู่ในกระบวนการครับรอผมว่าเรายังรอได้ถึงวันที่ประธานรัฐสภา เลือกวันให้โหวตนายกรัฐมนตรีแล้ววันนั้นเป็นความเป็นจริงที่จะให้ทุกคนได้เห็นว่าใครร่วมโหวตนายกรัฐมนตรีได้ ถ้าพรรคเพื่อไทยเป็นนายกรัฐมนตรีจากนั้นไปก็คือการจัดตั้งรัฐบาลก็จะได้เห็นว่าจะมีใครบ้าง
เดี๋ยวเชิญด้านนี้ด้วยครับ
ผมผมขออนุญาตเพิ่มเติมประเด็นนี้นิดนึงครับเพื่อจะได้มีความเข้าใจร่วมกัน คือหนทางการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยเนี่ยเราพยายามหาทางออกที่ดีที่สุดสำหรับ ความต้องการของพี่น้องประชาชนนะครับ อะไรที่เป็นความต้องการส่วนใหญ่ที่เราพยายามจะทำได้ เราก็พยายามหาทางเลือกนั้นเป็นทางเลือกอันดับแรกสุดเช่นไปเจรจาให้พรรคการเมืองและสมาชิก วุฒิสภาเนี่ยเขาได้มาลงคะแนนเลือกนายกให้เรา โดยไม่มีเงื่อนไขในการจัดตั้งรัฐบาลร่วมกัน ถ้าเงื่อนไขนี้มันสำเร็จนะครับสิ่งที่เราวางแนวทางการจัดตั้งรัฐบาลไว้มันก็สามารถตอบสนองความต้องการส่วนใหญ่ของพี่น้องประชาชนได้ อันนี้เป็นทางเลือกที่เราพยายามนะครับ แต่ถ้ามันไม่ได้ หน้าที่ของพรรคเพื่อไทยขณะนี้คือต้องตั้งรัฐบาลให้สำเร็จนะครับเราจะทำให้มันคาราคาซังแบบนี้ไม่ได้ ก็ต้องมีทางเลือกอื่น ทางเลือกอื่นที่เป็นไปได้เราก็ต้องพยายามแสวงหา บนพื้นฐานของประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติเป็นหลักกันนะครับ เรายอมรับนะครับว่าเพื่อไทยเราเนี่ย เราใช้ต้นทุนสูงมากในการทำงานครั้งนี้เพราะสิ่งที่เราคาดหวังเนี่ย เรารณรงค์ให้พี่น้องประชาชนมอบความไว้วางใจให้เรา เรื่องของแลนด์สไลด์ได้เสียงมากกว่าสองร้อยห้าสิบเสียงขึ้นไปแต่เราทำไม่สำเร็จ เราเองทำไม่สำเร็จเราต้องยอมรับนะครับในการทำไม่สำเร็จเนี่ยเมื่อสถานการณ์เป็นอย่างนี้เนี่ยเราก็ต้องใช้สถานการณ์อย่างนี้ข้อเท็จจริงอย่างนี้มาบริหารจัดการให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้เท่านั้นเองครับ
ครับเชิญด้านนี้ครับ
ถ้านับเสียงจัดตั้งรัฐบาลตอนนี้ถ้าเป็นทางการก็คือสองร้อยสามสิบแปดเสียงมันยังขาดอีก ถ้าบอกว่า ไม่นับก้าวไกลก็จะเหลือสามพรรคก็คือประชาธิปัตย์รวมไทยสร้างชาติ พลังประชารัฐเมื่อสักครู่บอกว่าตอนนี้หาเสียงโหวตเลือกนายกก็แสดงว่า
มีเสียงคำกับพรรคใหญ่
ยืนยันว่าเกินกึ่งหนึ่งอยู่แล้ว
สามพรรคนี้ถ้าเกิดว่าโหวตเลือกนายกแล้วมีความเป็นไปได้ใช่ไหมคะว่าจะดึงมาร่วมรัฐบาล
เกินกึ่งหนึ่ง ยังมีบุคคลอีก
การจัดตั้งรัฐบาลมีเสถียรภาพนะครับต้องเป็นเสียงข้างมาก ภายใต้ที่เราพูดคุยกับทุกพรรคการเมืองเนี่ยเราสร้างความมั่นใจว่าเรามีเสียงข้างมากแล้วนะครับ ทุกพรรคถึงมาร่วมกับเราได้ หลายพรรคมีเงื่อนไขว่าเป็นเสียงข้างน้อยนี่เขาจะไม่ร่วมรัฐบาล เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพูดคุยเบื้องต้นเนี่ยเรา ให้คำรับรองว่าเรามีเสียงข้างมากก็คือเกินกึ่งหนึ่งอยู่แล้วส่วนจะเป็นเสียงข้างมาก เด็ดขาดถึงสามร้อยหรือไม่นะครับสองร้อยแปดสิบ สองร้อยเก้าสิบหรือไม่เนี่ยอยู่ขั้นตอนที่เรากำลังทำงานกัน ผมเรียนด้วยความเคารพนะครับ พรรคเพื่อไทยมีข้อจำกัดในทางเลือกมาก เราเสนอทางเลือกพยายามทำทางเลือกที่ดีที่สุด นะครับบนพื้นฐานที่มีความเป็นไปได้แต่ถ้ามันเป็นไปไม่ได้เนี่ยทางเลือกต่อมาเราก็ต้องเลือก นะครับเราต้องเลือกเพราะเราเชื่อว่าถ้าเราทำทางเลือกนี้ได้ จัดตั้งรัฐบาลได้ไม่ใช่เพื่อเรานะครับ เราจะทำเพื่อประเทศชาติบ้านเมือง ผลการทำงานตรงนั้นจะเป็นเครื่องพิสูจน์ในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยและพรรคเพื่อไทย เราก็มีความมั่นใจว่าประเทศมันต้องกลับมา การแบ่ง ขั้วการแบ่งสีนะครับการทำหน้าที่ร่วมกัน
เดี๋ยวผม
การสร้างวาทกรรมเพียงแต่บางเรื่องบางราวเนี่ยถ้าเราไม่สามารถควบคุมได้ในฐานะเป็น ผู้นำนะครับ เอาทุกฝ่ายมาร่วมมือกันนะผมก็เชื่อว่ามันก็อาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งที่จะทำให้ประเทศมันเดินหน้าได้ครับ
ผมผมผมเรียนเรียนอย่างนี้นะครับว่าขอเรียนเพิ่มเติมจากที่ท่านหัวหน้าพูดก็คือว่า เราเริ่มต้นจากหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด จากวันนั้นถึงวันนี้คือกระบวนการทำงานของเราที่เห็นเป็นรูปธรรม ถึงวันนี้สองร้อยสามสิบแปด เรายืนยันมาตลอดนะครับว่าเราเกินกึ่งหนึ่งแล้ว เรื่องนี้ มันต้องทำให้ชัดเจนให้เห็นแต่เรามีเวลาจนถึงวันที่สิบเจ็ดที่จะรอให้ประธานรัฐสภาเรียกประชุม ผมยืนยันกับท่านว่า ก่อนถึงวันเลือกนายกรัฐมนตรี เราจะมีเสียงทั้งหมดให้ท่านได้เห็นว่าสามารถเลือกนายกรัฐมนตรีจากเราม้วนเดียวจบได้
โอเคนะครับ
ครับ
โอเคนะครับขอจบ
ขอบพระคุณครับ
เดียวค่ะนิดเดียวค่ะพอดีตอนนี้ก็มีวิจารณ์กันเยอะอ่าอยากถามพรรคเพื่อไทยค่ะรู้สึกยังไงที่เขาบอกว่ามันเป็นเพื่อไทยการละครนะคะ ขออนุญาต
ก็ได้ความขอบคุณนะครับสำหรับ เสียงของพี่น้องประชาชนคือเราเป็น ผู้แทนประชาชนนะครับ เราเป็นองค์กรทางการเมืองที่อาสามารับใช้พี่น้องประชาชน พี่น้องประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยนะครับทุกเสียง
เอาสุดท้ายนะ
ทุกคำวิพากษ์วิจารณ์เรารับฟังนะครับ
อ่าเดี๋ยวให้พี่หมอตอบ
เรารับฟัง ส่วนจะถูกใจไม่ถูกใจนั้นก็ขึ้นกับวิธีคิดฐานจิตของแต่ละท่านแต่ละคนเราก็ยินดีที่จะรับมาอะไรที่มันเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์นะครับก็นำมาปรับใช้อันไหนที่มันไม่เป็นประโยชน์ เราก็ควรจะฟังและผ่านๆไป เพราะเราไปปิดกั้นการแสดงความคิดเห็นไม่ได้นะครับ ขอบพระคุณ
คำถามสุดท้าย
ครับขออนุญาต
ได้ได้สุดท้ายสุดท้าย
เราปฏิเสธความคิดของคนที่เห็นแตกต่างไม่ได้ สิ่งที่วันนี้พรรคเพื่อไทยยืนยัน แล้วก็จะได้รับการมองให้เห็นว่า มันเป็นสิ่งที่เรามีความตั้งใจที่จะสลายความขัดแย้งจริงๆ เพราะนั้นผมคิดว่าเรามีหน้าที่ที่จะต้องทำงานและก็พิสูจน์ความเป็นจริงและความจริงใจของเราในการที่อยากจะแก้ปัญหาประเทศอยากจะแก้วิกฤตและก็อยากจะสลายทั้งหมดผมว่าความตั้งใจและการทำงานของพรรคเพื่อไทยจะเป็นบทสรุปในอนาคต เราได้เรียนไปแล้วว่าถ้าเราคิดไม่ดีต่อประเทศ หรือเราตัดสินใจอย่างไรก็ตามถ้าประชาชนส่วนใหญ่ไม่รับไม่เห็นด้วยเราก็พร้อมจะรับผิดชอบอยู่แล้วกับสิ่งที่เราตั้งใจทำนะครับ
ครับขอด้าน
ขอบพระคุณครับ
ซ้ายมือผมสุดท้ายท่านท่านหัวหน้าครับสุดท้ายจริงๆครับ
พี่หมอคะตอนนี้เหมือนสสพรรคก้าวไกลเขาลง Facebook ถามประชาชนในพื้นที่เสียงตอบรับมันค่อนข้างคล้ายๆกันก็คือไม่โหวตให้เพื่อไทยอะค่ะ
ประชาชนมีทั้งประเทศ
ครับก็ถามว่าสสของพรรคก้าวไกล ใช้ Facebook ในการสอบถามความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนนะครับ ก็ถือเป็นช่องทางที่ดีนะครับเราเป็นผู้แทนประชาชนเนี่ยเราก็ควรจะฟังเสียงประชาชนในการ ใช้ในการประกอบในการตัดสินใจก็เป็นช่องทางที่ดีนะครับ แต่การรับฟังความเห็นเนี่ย เพียงส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับใช้ประกอบการตัดสินก็ต้องคำนึงพอสมควร ประชากรประชาชนไทยหกสิบเจ็ดล้านคนนะครับ หกสิบเจ็ดล้านคน แล้ว ในแต่ละพรรคการเมืองก็มีผู้สนับสนุนของตนเอง ที่เป็นกลุ่มเป็นก้อน และผมก็เชื่อว่าคนอีกกลุ่มหนึ่งที่พร้อมที่จะ พิจารณาและตัดสินในอนาคตมันก็ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นกลุ่มค่อนข้างมากด้วยนะครับ กลุ่มผู้สนับสนุนแต่ละพรรคการเมืองก็เป็นส่วนเสียงส่วนหนึ่งนะครับไม่เกินสามสิบ ไม่เกินร้อยละสามสิบ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองก็รับฟังนะครับ รับฟังหมายถึงว่าถ้าก้าวไกลมีข้อเสนออย่างไรนะครับโดยเฉพาะจากฐานประชาชนเราก็ยินดีรับฟัง ก็ตอบเรามาว่าไม่สามารถที่จะสนับสนุนได้เราก็จะใช้แนวทางที่เรามีทางเลือกอื่นๆในการทำงานต่อไป ไม่ได้ยึดติดไม่ได้อ้างก้าวไกลนะครับด้วยความเคารพจริงๆอย่าไป พูดทำนองว่าพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยไปเล่นละครเพื่อเอามาเป็นข้ออ้างในการที่จะไปร่วมกับพรรคการเมืองอื่น อันนี้ก็ขึ้นกับสิ่งที่ทุกท่านวิพากษ์วิจารณ์แสดงความเห็นไป แต่สิ่งที่เราทำเนี่ยเราทำในความเป็นจริงบนพื้นฐานของข้อเสนอแนะไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการ นะครับคนที่อยู่ในวงการการเมืองที่มีช่องทางที่ควรจะเป็น เสนอให้เราเราทำทุกช่องทาง ถ้าเราไม่ทำเราจะถูกตำหนินะครับ ถ้าทำแล้ว ได้ผลไม่ได้ผลยังไงก็ใช้ประกอบในการตัดสินใจที่จะเดินหน้าในการที่จะจัดตั้งรัฐบาลนะครับขอบคุณครับ
ครับขออนุญาตจบการแถลงข่าวนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ